จันหาคะวันนี้ทำการเวทแล้วก็มีเรื่องของฟิตเนสตรงนี้เป็นไงคะสภาพร่างกายนักกีฬา
ครับสำหรับวันนี้มันเป็นตารางที่มากระตุ้นในเรื่องของคุณภาพทางด้านร่างกายนะครับโดยเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็พลังของกล้ามเนื้อเป็นหลักเป็นลักษณะของการ maintain นะครับเพราะว่าเรามีจังหวะเวลาอยู่ช่วงสั้นๆตามตารางแข่งขันที่พอมีอยู่ซึ่งเรามีภารกิจค่อนข้างยาวในหลายแมตช์รวมถึงว่าเรื่องเอเชียนเกมต่อไปก็เลยต้องตามมาจัดโปรแกรมนี้เพื่อรักษาคุณภาพด้านร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของพลังความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะไปเติมในเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวแทรกเข้าไปด้วยเพราะว่ามันมีทั้งแข่งทั้งซ้อมไปในตัวด้วยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำครับ
จารย์คะอย่างซาร่าเนี่ยค่ะ สภาพร่างกายน้องเป็นยังไงคะเพราะว่าอยู่
ของ
เข้าเข้ามาของซาร่า
ของซาร่านะครับที่จริงซาร่าเขาก็มาอยู่กับทีมระยะเวลานานแล้วก็ที่สำคัญเขาดูแลร่างกายตัวเองมาดีนะครับเล่นด้วยแล้วก็ทำหน้าที่สอนน้องไปด้วยนั่นคือสิ่งที่ เขาทำอยู่นั้นเรื่องคุณภาพร่างกายไม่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 เป็นเรื่องที่น่าห่วงเพราะว่าดูแลมาดีแล้วก็มีการฝึกกับน้องๆควบคู่ไปด้วยเสมอครับ